เฮ้ย มีได้ไงเนี่ย ร้อยห้าสิบบาท พร้อมพงษ์ ก็ดูเงียบเหงาเป็นปกตินะ ช่วงนี้ แต่จะไปทางไหนดี งั้นไปทางเดิมก็น่าจะดี ไปทะลุออกถนนเพชรบุรี รู้สึกเดจาวูเล็กน้อย เพราะคราวที่แล้วก็เพิ่งจะมาเดินซอยนี้ ต่างกันก็แค่คราวที่แล้วเดินมาจากถนนเพชรบุรี แต่คราวนี้เดินจากพร้อมพงษ์กลับไป ซึ่ง หิวอะ ตั้งแต่มีมาตรการงดกินอาหารในร้านช่วงนี้ การกินข้าวนอกบ้านก็ดูจะไม่สุนทรีเท่าไหร่ แต่แซนด์วิชอร่อยดี นมก็ดี โอเค ที่เหลือก็แค่เดินกลับไปตามทางที่เคยเดินมาคราวที่แล้ว เอ๊ะ แต่นี่ทางอะไร สงสัยการแวะพักกินข้าวเมื่อกี้ จะมีประโยชน์นะเนี่ย เพราะปกติก็ไม่เคยคิดจะมาทางนี้เลย ทั้งที่เดินผ่านบ่อยๆมีร้านขายของญี่ปุ่นมือสองด้วย สวยละ มีซีดีด้วย ถึงจะมีไม่เยอะ แต่ก็น่าจะทำให้หายคิดถึงญี่ปุ่นไปได้บ้างเฮ้ย มีได้ไงเนี่ย เวอร์ชันญี่ปุ่นแท้ด้วย นี่กูถอไปถึงญี่ปุ่นทำไมเนี่ย ร้อยห้าสิบบาท ต้องขอบคุณกรุงเทพมากๆนะครับ ที่ทำให้เราได้มาเจอซีดีหนังสุดโปรดอยู่ใกล้บ้านขนาดนี้ แต่เราคงต้องขอเลือกแบบนี้แหละ เพราะว่าเราไม่อยากจะสะสมของ เพียงแค่มันถูก หรือแค่เพราะอยากได้อีกแล้ว ทางนี้ก็ไปเพชรบุรีได้เหรอเนี่ย แปลกจัง เดินมาถึงนี่เราก็ยังเดาไม่ออกว่าวันนี้กรุงเทพพยายามจะบอกอะไร แต่ไม่เป็นไร ก็แค่เดิน ไม่น่าเชื่อว่าการเดินมั่วๆวันนี้ จะยังทำให้เราได้กลับมาโผล่ที่ถนนเพชรบุรีได้ ขอบคุณกรุงเทพที่ใจดี และก็พาเรากลับบ้าน ขอบคุณมากๆกรุงเทพ แล้วเจอกัน